มันเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมก็สงสัยมานานนะครับว่าทำไม product เรือธงของ Apple อย่าง iPhone นะครับพวกเขาต้องเปิดตัวปลายปีนะครับในช่วงเทศกาลช้อปปิ้งในขณะที่ฝั่งของ Samsung นะครับที่เหมือนจะมาเป็นคู่แข่งโดยตรงนะครับจะคล่อมรุ่นกันและไปเปิดตัวตอนต้นปี ซึ่งมันทำให้สเปคหรือว่าฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยมักจะมีการเกทับกันไปกันมาอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าพวกเขาเปิดตัวคล่อมกันแต่คำถามที่น่าสนใจคือทำไม Apple ถึงสามารถจัดงานเปิดตัวสินค้าที่สำคัญที่สุดในรอบปี ให้มาชนกับปรากฏการณ์ระดับโลกอย่างเทศกาลช้อปปิ้งในช่วงปลายปีได้อย่างพอดิบพอดี เหมือนจงใจการันตีว่าตัวเองจะได้เปรียบคนอื่น 4 เดือนเต็มในช่วงเวลาที่ยอดขายพีคที่สุดของปี แล้วทำไมกลยุทธ์นี้เนี่ยถึงทำให้คู่แข่งที่ใหญ่ที่สุดอย่าง Samsung พวกเขาต้องทำได้แค่นั่งมองตาปริบๆจากข้างสนามนะครับ ซึ่งพอดแคสต์ EP นี้เนี่ยจะมาชวนคุยเจาะลึกกลยุทธ์ในเรื่องนี้นะครับ มันมีdetail อะไรมากมายเบื้องหลังการเปิดตัวแบบนี้นะครับ และวันเปิดตัวเนี่ยมันเป็นอะไรมากกว่าแค่เรื่องการตลาด แต่มันคือการทำสงครามเศรษฐกิจที่มีสมรภูมิรบคือ supply chain ทั่วโลก เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับ ผมดนทลาดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจ นักเทคโนโลยี เรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ ก็ต้องบอกว่าพออากาศเริ่มเย็นลงนะครับในช่วงปลายปีในซีกโลกตะวันตกเนี่ยมันจะมีปรากฏการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนั่นก็คือเทศกาลช้อปปิ้งนั่นเองนะครับ ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่การเดินทางซื้อของขวัญปีใหม่ธรรมดาธรรมดานะครับแต่ตัวเลขที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เนี่ยมันมหาศาลมากๆนะครับในไตรมาส 4 ของปี 2024 ปีที่แล้วนะครับยอดค้าปลีกในช่วงวันหยุดทั่วโลกเนี่ยพุ่งไปแตะที่ 1.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าเอาเฉพาะในอเมริกาประเทศเดียวเนี่ยก็ปาเข้าไป 282,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เงินจำนวนมหาศาลนี้เนี่ยมันสะพัดไปทั่วระบบเศรษฐกิจนะครับ แต่เครื่องยนต์หลักที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันอยู่ในกระเป๋ากางเกงของเราทุกคนนะครับก็คือสมาร์ทโฟนนั่นเอง มีข้อมูลนะครับที่บอกว่า 54.5%ของยอดซื้อของออนไลน์ทั้งหมดมาจากสินค้าประเภทมือถือนะครับ เพราะฉะนั้นไตรมาสที่ 4 จึงเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดนะครับ มันคือช่วงเวลาที่คนรวยสร้างความมั่งคั่ง มันคือรางวัลใหญ่ที่ทุกบริษัทที่ค้าขายกับผู้บริโภคโดยตรง จะกระโจนเข้าใส่เพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งเค้กก้อนที่ใหญ่ที่สุดของปี แต่ก็ต้องบอกว่าในเทศกาลนี้เนี่ยมันไม่ใช่การแข่งขันที่ทุกคนจะมีโอกาสเท่ากันนะครับ เพราะว่ามันมีบริษัทหนึ่งที่วางกลยุทธ์มาอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อฮุบส่วนแบ่งก้อนโตนี้ไปทุกปี ด้วยความแม่นยำที่คงเส้นคงวา เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ดีกว่านะครับ แต่มันคือเรื่องของปฏิทินที่ดีกว่า ซึ่งบริษัทอย่าง Apple เนี่ยสุดท้ายพวกเขาสามารถโกยช่วงเวลาทองคำนี้ไปได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งก่อนจะไปพูดถึงเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ผมขอย้อนกลับไปทำความเข้าใจเรื่องราวเบื้องหลังทั้งหมดกันก่อนนะครับ เรื่องมันเริ่มจากตรงนี้นะครับ กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF พวกเขาค้นพบสิ่งที่เรียกว่า Tech Cycle หรือวัฏจักรเทคโนโลยีใหม่ คือสมัยก่อนเนี่ยเศรษฐกิจโลกจะหมุนไปตามฤดูกาลเกษตรกรรม หรือไม่ก็เทศกาลวันหยุด ซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่ามันก็น่าจะพอ get ได้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยการค้าขายชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ล้ำๆ พวกชิปประมวลผลเซ็นเซอร์กล้องเทพๆ หน้าจอแสดงผลสวยๆ ที่เป็นหัวใจของชีวิตดิจิตอลของพวกเราทุกคนนะครับ มันไม่ได้ขึ้นลงตามฤดูกาลเดิมอีกต่อไปแล้ว แต่มันขึ้นลงตามปฏิทินใหม่ ปฏิทินที่ถูกกำหนดขึ้นโดยบริษัทเดียว นั่นก็คือ Apple นั่นเอง การเปิดตัว iPhone ใหม่เนี่ยมันไม่ได้สร้างแค่กระแสในตลาดผู้บริโภคนะครับ แต่มันสร้างคลื่นยักษ์ใน supply chain หลายเดือนก่อนที่เราจะได้เห็นทิมคุกก้าวขึ้นเวทีในชุดเสื้อยืดสีเข้มที่เราคุ้นตาเบื้องหลังมันมีความพยายามระดับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ประสานงานกันอย่างลับๆ โรงงานซัพพลายเออร์ในเอเชียต้องเร่งกำลังการผลิตอย่างบ้าคลั่งในช่วงไตรมาส 2 และ 3 เพื่อป้อนออเดอร์มหาศาลของ Apple คำถามคือออเดอร์พวกนี้มันใหญ่ขนาดไหนนะครับ มันใหญ่ขนาดที่ว่ามันกินกำลังการผลิตของโลกสำหรับชิ้นส่วนที่ล้ำสมัยที่สุดไปเกือบทั้งหมด ให้เรานึกภาพเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ สมมุติเราจะจัดงานแต่งงานแล้วเราเป็นคนที่มีอำนาจมากพอที่จะไปจองโรงแรมที่หรูที่สุด โบสถ์ที่สวยที่สุด และวงดนตรีที่ดังที่สุดในทุกวันเสาร์ตลอด 3 เดือนสุดท้ายของปี ต่อให้คู่แข่งอยากจัดงานแต่งที่หรูหรากว่า อลังการกว่า พวกเขาก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะทุกอย่างมันเต็มไปหมดแล้ว Apple พวกเขาทำแบบนั้นเลยนะครับ พวกเขาไม่ได้แค่เข้าร่วมการแข่งขันในช่วงไตรมาสที่ 4 แต่พวกเขาเป็นคนกำหนดกติกาและเงื่อนไขของอุตสาหกรรมทั้งหมดใน quarter ที่ 4 การเปิดตัวในเดือนกันยายนไม่ใช่การจิ้มวันบนปฏิทินมั่วๆนะครับ แต่มันคือการยึดครองพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่มีค่ามากที่สุดบนปฏิทิน โดยมีป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือ พลังด้านโลจิสติกและ supply chain และมันเป็นป้อมปราการที่คู่แข่งพบว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเจาะเข้ามานะครับ แต่มันไม่ได้เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกนะครับ ปฏิทินที่เราเห็นว่ามันเป๊ะเวอร์ทุกวันนี้เนี่ยมันเพิ่งจะมาเปลี่ยนในยุคหลังนี่เองนะครับ iPhone รุ่นแรกๆ ตั้งแต่รุ่นปฏิวัติโลกในปี 2007 จนถึงรุ่นแจ้งเกิดอย่าง iPhone 4 ในปี 2010 ทั้งหมดเปิดตัวฤดูร้อนนะครับ ก็คือราวๆเดือนมิถุนายน ถ้าใครยังจำกันได้ พวกเขาเลือกเปิดตัวในตลาดกลางปีที่ค่อนข้างเงียบ แล้วค่อยๆ สร้างกระแสสะสมไปเรื่อยๆ การเปลี่ยนแปลงมันเริ่มแบบเงียบๆนะครับ iPhone 4S ประกาศในเดือนตุลาคมปี 2011 เป็นรุ่นแรกที่แหกข้อ แต่จุดเปลี่ยนที่แท้จริง จุดที่กฎใหม่ของวงการเทคโนโลยีถูกเขียนขึ้น คือวันที่ 21 กันยายนปี 2012 วันเปิดตัว iPhone 5 นับจากวันนั้นเป็นต้นมา โลกก็สามารถตั้งนาฬิการอได้เลยนะครับ ปลายเดือนกันยายนเจอกัน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันคือการปรับทัพเชิงกลยุทธ์ครั้งใหญ่ของบริษัท Apple พวกเขารู้นะครับว่าถ้าพวกเขาปล่อยของที่คนอยากได้ที่สุด ออกมาชนกับช่วงเวลาที่คนอยากซื้อของมากที่สุด iPhone ใหม่มันจะไม่ได้เป็นแค่มือถือใหม่อีกต่อไปนะครับ แต่มันจะกลายเป็นของขวัญพรีเมียมตัวเลือกแรกสำหรับช่วงวันหยุด มันคือเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่โผล่มาในจังหวะที่กิเลสหรือความต้องการของผู้บริโภคพุ่งขึ้นสูงสุด คำถามคือแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับผลลัพธ์ทางการเงินนะครับ มันไม่ใช่แค่มีผลลัพธ์ที่น่าประทับใจนะครับ แต่มันสม่ำเสมอจนน่าขนลุก ปีงบประมาณของ Apple เนี่ย พวกเขาปิดยอดบัญชีในวันเสาร์สุดท้ายของเดือนกันยายนพอดีนะครับ โดยในไตรมาสหนึ่งทางการเงินของ Apple จะเริ่มนับตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม พูดง่ายๆก็คือไตรมาสแห่งวันหยุดนั่นเอง ทุกปีครับรายงานผลประกอบการไตรมาสที่ 1 ของ Apple เนี่ยจะเล่าเรื่องเดิมแบบเป๊ะๆ คือรายได้และกำไรที่พุ่งกระฉูดแบบกราฟแท่งโดดขึ้นมาเลย ซึ่งเกือบทั้งหมดเนี่ยมาจาก iPhone ใหม่ ดูตัวเลขไตรมาสที่ 1 ของปีงบประมาณ 2025 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็คือช่วงการขาย iPhone 16 ปลายปี 2024 Apple ทำรายได้รวม 124,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในจำนวนนี้เนี่ย 69,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มาจากยอดขาย iPhone ล้วนๆนะครับ ตัวเลขนี้เนี่ยมันข่มไตรมาสอื่นๆ มิดไปเลยนะครับ พอเข้าไตรมาสที่ 2 ช่วงเดือนมกราถึงมีนาคม รายได้รวมของ Apple เหลือ 95,400 ล้านดอลลาร์ ไตรมาสที่ 3 เดือนเมษายนถึงมิถุนายน เหลือ 94,000 ล้านดอลลาร์ เห็นภาพไหมครับ นี่คือการเก็บเกี่ยวที่วางแผนจับเวลามาอย่างสมบูรณ์แบบ ไตรมาส 4 ก็คือช่วงกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน คือช่วงหว่านเมล็ด สั่งของเตรียมผลิต ไตรมาส 1 ก็คือเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม คือช่วงโกยกำไร ทีนี้เราตัดภาพมาที่คู่แข่งเบอร์หนึ่งของพวกเขาก็คือ Samsung ในขณะที่ Apple กำลังจัดพิธีฉลองยอดขายมหาศาลนะครับ Samsung กลับเคลื่อนไหวในจังหวะที่แตกต่างกันสุดขั้ว ยักษ์ใหญ่จากเกาหลีใต้เนี่ย พวกเขามีปฏิทินที่คาดเดาได้ของเขาเหมือนกันนะครับ แต่เป็นปฏิทินที่ดูเหมือนจงใจเลี่ยงการปะทะตรงๆในช่วงวันหยุด มันเป็นเวลาหลายปีมานี้นะครับ Samsung จะเปิดตัวมือถือเรือธงรุ่น Galaxy S ในไตรมาสที่ 1 ของปีปฏิทินก็คือช่วงต้นปีนะครับ Galaxy S24 ประกาศเดือนมกราคมปี 2024 Galaxy S25 ก็มาแบบเดิมเป๊ะๆเดือนมกราคมปี 2025 ลองคิดตามนะครับ พอสงครามไตรมาสที่ 4 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คนซื้อของเยอะที่สุด เริ่มต้นในเดือนตุลาคม รุ่นเรือธง Galaxy S24 ของ Samsung มันเก่าไปแล้วนะครับ เก่าไป 8-9 เดือนแล้ว ในโลกของเทคโนโลยีสมาร์ทโฟนที่แข่งขันกันดุเดือด 9 เดือนเนี่ยมันนานมากๆ เหมือนชั่วนิรันดร์เลยก็ว่าได้นะครับ ถามว่า Galaxy S24 มันยังดีไหมนะครับ มันดีนะครับ มันยังแรงอยู่ แต่มันขาดคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดที่ขับเคลื่อนยอดขายช่วงวันหยุด นั่นก็คือความใหม่นั่นเอง ความต่างของจังหวะเวลานี้เนี่ยมันสร้างสมรภูมิการรับรู้ขึ้นมา ที่สู้กันในป้ายโฆษณาในร้านค้าในศูนย์บริการมือถือทุกเจ้า ในช่วงไตรมาสที่ 4 Ecosystem การตลาดทั้งหมดจะพร้อมใจกันปรับตัวเข้าหาผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Apple โปรโมชั่นวันหยุดจากค่ายมือถือยักษ์ใหญ่อย่าง AT&T Verizon หรือร้านค้าปลีกอย่าง Best Buy จะถูกออกแบบมาเพื่อดัน iPhone 17 ที่เพิ่งคลอดใหม่ๆ ถ้าเราเดินเข้าช็อปในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ข้อความมันชัดเจนมากๆ ตัวอย่างเช่น รับ iPhone 17 Pro เริ่มต้น 0 บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจจุดๆๆหรือรับส่วนลดสูงสุด 1,100 ดอลลาร์ เมื่อนำเครื่องเก่ามาเทรดไม่ว่าสภาพไหน หรือแถมฟรี Apple Watch Series 10 พวกเขาทำให้ของแพงดูเหมือนของฟรีหรือของแถมนะครับ นี่คือแรงจูงใจระดับ Ecosystem ที่ผู้บริโภคต้านทานกิเลสได้ยากมากๆ คำถามคือแล้ว Samsung นะครับ สมมติ Galaxy S24 ที่อายุ 9 เดือนได้รับบทเป็นตัวรอง มันแทบไม่เคยได้เป็นพระเอกของโปรโมชั่นวันหยุดเลยนะครับ แต่มันถูกเอามาลดราคาแบบตรงไปตรงมา หรือถูกวางตำแหน่งให้เป็นตัวเลือกที่มีความคุ้มค่า มันคือการขายด้วยเหตุผลไม่ใช่อารมณ์ โฆษณาในช่วง Black Friday อาจจะบอกว่าลดทันที 150 ดอลลาร์สำหรับเครื่อง Galaxy S24 มันก็เป็นดีลที่ดีนะครับ แต่มันตอกย้ำในใจผู้บริโภคว่า นี่คือเทคโนโลยีของซีซั่นที่แล้วที่เอามาลดราคา เห็นภาพการต่อสู้หรือยังครับ Apple กำลังตีกรอบทางเลือกของผู้บริโภคในแบบที่เป็นประโยชน์กับตัวเองสุดๆ มันไม่ใช่การชกกันตรงๆแบบหมัดต่อหมัด ระหว่าง iPhone 17 กับ Galaxy S25 แต่มันคือการเลือกระหว่างของใหม่พรีเมียมกับของเก่ายังดีที่ลดราคาไปแล้วนะครับ ชิ้นหนึ่งคือของที่มันต้องมีนะครับ เป็นของขวัญที่ทุกคนอยากได้ อีกชิ้นคือทางเลือกที่มัน make sense สมเหตุสมผล แต่ไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่ ช่องว่างการรับรู้นี่แหละนะครับ ที่ส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างลึกซึ้ง มันสร้างความเสียเปรียบเชิงโครงสร้างให้กับซัมซุงในการต่อสู้เรื่อง profit margin นะครับคำถามคือทำไม profit margin ถึงสำคัญนะครับ เพราะว่าไตรมาสที่ 4 คือช่วงที่ยอดขายหรือปริมาณการขายสูงที่สุดในรอบปี มันคือช่วงเวลาที่บริษัทอยากจะขายผลิตภัณฑ์เรือธงของตัวเอง ในราคาเต็มหรือใกล้เคียงราคาเต็มมากที่สุด เพื่อฟันกำไรสูงสุดต่อหน่วย Apple ทำแบบนั้นเป๊ะๆนะครับ iPhone 17 เข้าสู่ตลาดในราคาที่พีคที่สุดได้กระแส และได้แรงดันจากพาร์ทเนอร์ค้าปลีก Apple แข่งขันด้วยความใหม่และความอยากได้ โกยกำไรส่วนต่างที่สูงที่สุดจากกลุ่ม Early Adopters และกลุ่มคนที่ซื้อของขวัญที่ยอมจ่ายแพงเพื่อของล่าสุด แต่ Samsung ถูกบังคับให้แข่งด้วยราคา เพื่อให้เรือธงที่เริ่มเก่าแล้วยังพอจะสู้ไหวในสมรภูมิ พวกเขาก็ต้องลด ทุกครั้งที่ลดราคาทุกโปรโมชั่นที่ออกมา มันคือการกัดกร่อนส่วนต่างกำไรของ Galaxy นี่หมายความว่าในช่วงเวลาที่ตลาดมียอดขายพุ่งสูงสุด ความสามารถในการทำกำไรต่อหน่วยของ Samsung มันกลับน้อยที่สุดนั่นเอง มันคือสงครามที่ Samsung เสียเปรียบตั้งแต่ยังไม่เริ่มไตรมาสด้วยซ้ำ ซึ่งเรื่องที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องทฤษฎีนะครับ มันถูกเขียนไว้อย่างชัดเจนในรายงานส่วนแบ่งตลาดรายไตรมาส ข้อมูลจากบริษัทวิเคราะห์อย่าง IDC หรือ Counterpoint Research โชว์กราฟที่คาดเดาได้ชัดเจนมากๆนะครับ ทุกปีพอไตรมาสที่ 4 เริ่ม ส่วนแบ่งการตลาด Apple ก็พุ่งทะยาน ข้อมูลจาก Canalys ในไตรมาสที่ 4 ปี 2023 Apple กระโดดไปครองส่วนแบ่ง 24% ของตลาดสมาร์ทโฟนทั่วโลก ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งในขณะที่ Samsung ในช่วงเวลาเดียวกันอยู่ที่ 17% แต่ก็เป็นไปตามคาดนะครับ พอปฏิทินพลิกหน้าเข้าสู่ปีใหม่ ไตรมาส1 Samsung เปิดตัว Galaxy S Series ใหม่ Samsung ก็ทวงบัลลังก์กลับคืนมา ข้อมูลจาก Counterpoint Research ในไตรมาสที่ 1 ปี 2025 Samsung กลับมาครองส่วนแบ่งการตลาด 20%ของการจัดส่งทั่วโลก เฉือนชนะ Apple ที่ 19%รูปแบบ pattern นี้เนี่ยเกิดขึ้นซ้ำๆนะครับ คือภาพสะท้อนโดยตรงว่าบริษัทไหนมีเรือธงรุ่นใหม่อยู่ในตลาด ซึ่งกราฟเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องจำนวนเครื่องที่ขายได้นะครับ แต่มันคือภาพสะท้อนของผลการดำเนินงานทางการเงินของทั้งสองบริษัท อย่างที่กล่าวไปนะครับว่าผลประกอบการ Apple พีคสุดในไตรมาสที่ 1 ทางการเงิน ช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม Samsung เนี่ยตรงกันข้ามเลยนะครับ ถ้าเราเปิดไปดูงบการเงินของแผนก Mobile Experience ของ Samsung เราจะเห็นได้ว่ารายได้และกำไรจากการดำเนินงานเนี่ยจะไปพีคเอาในไตรมาสที่ 1 และ 2 ของปีปฏิทิน ก็คือช่วงหลังจากเปิดตัว Galaxy S ใหม่นั่นเอง ในไตรมาสที่ 1 ของปี 2025 คือช่วงที่ Galaxy S25 ออก แผนก Mobile Experience ของ Samsung ทำรายได้ 37 ล้านล้านวอน และมีกำไร 4.3 ล้านล้านวอน ในทางตรงกันข้ามนะครับ ไตรมาส 4 ปีก่อนหน้าปี 2024 ซึ่งเป็นช่วงที่ Apple Peak Samsung ทำรายได้แค่ 25.8 ล้านล้านวอน และมีกำไรเพียง 2.1 ล้านล้านวอน มันเห็นภาพชัดเจนเลยใช่ไหมครับ ความแข็งแกร่งทางการเงินของ Samsung เพิ่มขึ้นในขณะที่ Apple ลดลงและสลับกัน จังหวะที่ตรงกันข้ามนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ การที่ Samsung เปิดตัวในไตรมาสที่ 1 มันไม่ใช่แค่กลยุทธ์ที่ต่างนะครับ แต่มันคือกลยุทธ์เชิงรับนะครับ เป็นการตั้งรับ มันคือการเคลื่อนไหวที่คำนวณมาแล้ว เพื่อเสียบเข้าไปในช่วงสุญญากาศทางการตลาด ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ Apple ถล่มตลาดอย่างหนักไป 4 เดือนเต็มตรรกะมันง่ายมากๆนะครับ และมันดู make sense มากๆในเชิงกลยุทธ์คลื่นยักษ์ของ iPhone ใหม่ มันซัดตลาดพรีเมียมจนอิ่มตัวไปจนถึงเดือนธันวาคม คนที่ต้องซื้อพวก Early Adopters พวก Tech พวกนักช็อปช่วงวันหยุดปลายปีเนี่ย พวกเขาซื้อกันไปหมดแล้วนะครับ พอเข้าช่วงเดือนมกราคม ตลาดจะเริ่มนิ่ง นี่คือช่องว่างที่ Samsung เล็งเป้าไว้ด้วยการเปิดตัว Galaxy S25 ใหม่ ในช่วงเวลาที่เงียบสงบนี้นะครับ Samsung ทำให้มั่นใจได้ว่ามันจะเผชิญกับการแข่งขันโดยตรงจากผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Apple น้อยที่สุดนั่นเอง ในช่วง 2-3 เดือนแรกของปี Galaxy S25 เลยกลายเป็นเรือธงใหม่หนึ่งเดียวในตลาดอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง มันครองพื้นที่สื่อดึงดูดความสนใจของผู้บริโภคที่รอดูหรือรอให้พ้นช่วงวุ่นวายนี้ และ Samsung ก็ได้ช่วงเวลาทองในการโกยกำไรสูงๆของตัวเองไป เรื่องนี้เนี่ยมันจึงไม่ใช่เรื่องของบริษัทยักษ์ใหญ่ 2 รายที่แค่เลือกเวลาชกที่ต่างกัน แต่มันคือการที่ยักษ์ตัวหนึ่งอย่าง Apple ที่ยึดช่วงเวลาที่ทำกำไรได้มากที่สุดของปีไป บีบให้ยักษ์อีกตัวก็คือ Samsung ต้องไปเปิดตัวในช่วงนอกฤดูกาลเพื่อจับจองหน้าต่างแห่งการครองตลาดของตัวเอง มาถึงตรงนี้มันมีคำถามที่ค้างคาใจพวกเราทุกคนนะครับรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ ถ้าการครองตลาดไตรมาสที่ 4 ของ Apple มันเทพและรวยขนาดนี้ทำไม Samsung ไม่ย้ายเรือธง Galaxy S ของตัวเองมาเปิดชนกันไปเลยนะครับ คำตอบก็คือมันทำไม่ได้นะครับ เพราะการย้ายการเปิดตัวผลิตภัณฑ์สเกลนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การเลื่อนนัดประชุมนะครับ แต่มันเหมือนการพยายามกลับลำเรือบรรทุกน้ำมันขนาดยักษ์ด้วยไม้พายเรืออันเดียว อุปสรรคแรกและใหญ่ที่สุดที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับ นั่นก็คือ supply chain lock in อย่างที่เล่าไปนะครับ Ecosystem ในการผลิตชิ้นส่วน High End ทั่วโลกถูกปรับให้เข้ากับการเร่งผลิตในไตรมาสที่ 3 ของ Apple ไปหมดแล้ว โรงงานอย่าง TSMC ที่ผลิตชิปล้ำๆเนี่ยแทบจะอุทิศสายการผลิตที่ดีที่สุดให้ Apple ก่อนใครในช่วงเวลานั้น ถ้า Samsung จะมาสั่งของในปริมาณมหาศาลเท่ากันในเวลาเดียวกัน มันหมายถึงต้องแย่งชิ้นส่วนกับ Apple ผลคืออะไรนะครับ ของขาดต้นทุนพุ่งผลิตไม่ทัน แค่เริ่มพวกเขาก็เสียเปรียบแล้วนะครับ อุปสรรคที่ 2 ก็คือเรื่องของ Marketing and Retail Lock-in งบการตลาดมหาศาลช่วงไตรมาสที่ 4 ของค่ายมือถือและร้านค้าปลีก พวกเขาวางแผนกันล่วงหน้าเป็นเดือนๆ หรือบางทีเป็นปีนะครับ กลยุทธ์วันหยุดทั้งหมดเนี่ยถูกสร้างโดยมี iPhone ใหม่เป็นศูนย์กลาง ถ้า Samsung จะพยายามแทรกตัวเองเข้ามาในวงจรที่วางแผนไว้อย่างดีนี้เนี่ย มันจะวุ่นวายใช้เงินแพงมาก และเสี่ยงทำลายความสัมพันธ์กับ partner ที่จำเป็นต่อการขายของนะครับ และอุปสรรคสุดท้ายก็คือ internal disruption บริษัทที่ใหญ่ระดับ Samsung พวกเขาวาง roadmap หรือแผนงานผลิตภัณฑ์กันล่วงหน้าหลายปี ตอนนี้วิศวกรเป็นพันๆคนเนี่ย พวกเขากำลังทำ Galaxy S26 S27 กันอยู่ โดยมีไทม์ไลน์ที่ถูกกำหนดไว้แล้วว่าต้องเปิดตัวในไตรมาสที่ 1 ถ้าเลื่อนการเปิดตัวออกไป 4 เดือน มันจะเกิด Domino Effect หรือผลกระทบแบบลูกโซ่นะครับ ทุกอย่างมันจะรวนไปหมด ไม่ใช่แค่รุ่นเดียว แต่พังทั้งกระบวนการพัฒนาไปอีกหลายปี เกมนี้กติกามันถูกเขียนไว้แล้วนะครับ และค่าปรับในการพยายามเปลี่ยนกติกามันสูงเกินไป แต่ถ้าคุณคิดว่า Samsung เป็นเหยื่อที่น่าสงสารและทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ผมว่าประเมินพวกเขาต่ำไปนะครับ ผู้บริหาร Samsung พวกเขารู้เรื่องนี้ดีกว่าใครนะครับ เขารู้ว่าการชกตรงๆในไตรมาสที่ 4 ยังไงก็แพ้ ดังนั้นแทนที่จะวิ่งเข้าหากำแพง พวกเขาหันมาใช้กลยุทธ์สงครามแบบอสมมาตรนะครับ แนวรบที่ 1 ก็คือเกมไพ่มือถือจอพับ สังเกตกันไหมครับหลายปีมานี้เนี่ย Samsung จะเปิดตัวนวัตกรรมพรีเมียมของพวกเขาอย่าง Galaxy Z Fold กับ Z Flip ในเดือนกรกฎาคม ซึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ มันคือการชิงลงมือก่อน ออกแบบมาเพื่อสร้างกระแสในสื่ออย่างหนัก และดึงดูดความสนใจจากผู้ซื้อระดับ high-end ก่อนที่การประกาศ iPhone ในเดือนกันยายนจะดูดความสนใจไปทั้งหมดนะครับ ด้วยการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างอย่างแท้จริง ในหมวดหมู่ที่ Apple ก็ยังไม่มีผลิตภัณฑ์มาแข่งนะครับ Samsung จึงสามารถขโมยซีนของ Apple ไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยอด Pre-order ของ Z Fold 7 ในปี 2025 พุ่งเป็น 2 เท่าของรุ่นก่อน คือหลักฐานว่ากลยุทธ์นี้มัน work นะครับสำหรับแนวรบที่ 2 ก็คือ สงครามบั่นทอนกำลัง เพราะว่าในเมื่อทุ่มกำลังทั้งหมดในฤดูเดียวไม่ได้ Samsung ก็เปลี่ยนมาเป็นยิงปืนกลตลอดทั้งปี พวกเขาปล่อยรุ่น Fan Edition หรือ FE ที่เอาฟีเจอร์เด่นๆของเรือธงมาใส่ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า และปล่อยตอนไหนรู้ไหมครับ ปล่อยตอนช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็คือช่วงไตรมาสที่ 4 นั่นแหละนะครับ เอามาชนกับ iPhone 17 โดยตรง แถมยังปล่อยรุ่นกลางอย่าง A Series ที่ขายดีมากๆ ออกมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี เพื่อให้แน่ใจว่า Samsung มีของใหม่อยู่บนชั้นวางจำหน่ายตลอดเวลา ซึ่งนี่คือกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดมากๆนะครับ มันคือการยอมรับความจริงและเปลี่ยนสนามรบ ในเมื่อสู้บนยอดเขาก็คือ Product Premium ในไตรมาสที่ 4 ไม่ได้ ก็ลงมาสู้ในที่ราบนะครับ ก็คือตลาดกลางและรบแบบกองโจรก็คือการปล่อยของตัดหน้า มันทำให้เรื่องเล่าที่เรียบง่ายอย่าง iPhone ใหม่ปะทะ Galaxy เก่ามันซับซ้อนขึ้น ด้วยการนำเสนอทางเลือกที่มากขึ้นในระดับราคาที่หลากหลายขึ้น ตลอดทั้งปี นี่คือการใช้จุดแข็งของ Samsung อย่างเต็มที่ นั่นคือความหลากหลายของกลุ่มผลิตภัณฑ์ และความสามารถในการสร้างนวัตกรรมในรูปแบบใหม่ๆ ซึ่งเรื่องราวที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันชี้ให้เห็นนะครับว่า Samsung พวกเขาไม่ใช่ผู้ชมที่นั่งดูเกมอยู่ข้างสนาม แต่พวกเขาคือนักรบที่มีความกระตือรือร้นและชาญฉลาด ที่กำลังต่อสู้ในสงครามคนละประเภท บนสมรภูมิที่กติกาถูกเขียนขึ้นโดยคู่แข่งของพวกเขานั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวปีปฏิทินการขาย iPhone และ Galaxy ของ Samsung ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับพอดแคสต์ใน EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก IDC Counterpoint Research Behind Asia Canalys Investopedia และ AEI สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจ เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับ ทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆ ทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ